ฟุตซอลไทย U16 พร้อมลุยเข้าศึก Asian Youth Games 2025 ฟุตซอลทีมชาติไทย U16 ที่ถูกคุมทีมโดยเอลอย อลอนโซ ผู้ฝึกสอนชาวสเปน จะมีการอุ่นเครื่องแบบไม่เปิดเผยข้อมูลเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ที่อาคาร FA Thailand ก่อนที่จะเตรียมความพร้อมเข้าศึก Asian Youth Games 2025 AYG ในเมืองมานามาประเทศบาห์เรนระหว่างวันที่ 24 ถึง 30 ตุลาคม 2568 การอุ่นเครื่องนี้มีการเข้าร่วมของผู้บริหารสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและผู้จัดการทีมฟุตซอลไทย U16 ซึ่งเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันในอีเวนต์สำคัญนี้ ซึ่งจะเป็นโอกาสให้ทีมไทยแสดงความสามารถและคว้าตัวเข้าสู่การแข่งขันยูธโอลิมปิกเกม 2026 ในประเทศเซเนกัล แต่ที่นี้มีเรื่องน่าสนใจอยู่หนึ่งอย่างคือการเตรียมความพร้อมของทีมไทยที่ดูเป็นเรื่องยากที่จะเผยเพราะข้อมูลเกี่ยวกับการอุ่นเครื่องไม่ได้เปิดเผยออกไปทำให้เราไม่สามารถเข้าใจว่าทีมไทยจะเตรียมตัวอย่างไรบ้างแต่ก็เชื่อว่าการเตรียมความพร้อมนี้จะเป็นสิ่งสำคัญในการสร้างความเป็นอยู่ในการแข่งขันอย่างแน่นอน หลังจากนี้ทัพฟุตซอลไทย U16 จะรวมพลเดินทางไปยังประเทศบาห์เรนเพื่อเตรียมตัวเข้าศึก AYG ในวันที่ 20 ตุลาคมเวลา 23 นาฬิกาที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ และนี่เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตซอลชายใน AYG 2025 ของทีมชาติไทย รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 1 วันที่ 24 ตุลาคม 2568 ไทยพบซาอุดีอาระเบียเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 วันที่ 25 ตุลาคม 2568 ไทยพบคีร์กิสถานเวลา 19 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 3 วันที่ 27 ตุลาคม 2568 ไทยพบอิหร่านเวลา 0 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย คืนวันที่ 26 สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบรองชนะเลิศ วันที่ 28 ตุลาคม 2568 แชมป์กลุ่ม B vs รองแชมป์กลุ่ม A เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ แชมป์กลุ่ม A vs รองแชมป์กลุ่ม B เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ รอบชิงอันดับ 3 และรอบชิงชนะเลิศ วันที่ 30 ตุลาคม 2568 แชมป์กลุ่ม B vs รองแชมป์กลุ่ม A เวลา 20 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ แชมป์กลุ่ม A vs รองแชมป์กลุ่ม B เวลา 23 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย สนามคาลิเฟอร์สปอร์ตซิตี้ฮอลล์ ถ่ายทอดสดจะเป็นทางแอปพลิเคชัน 12th Club เท่านั้น ซึ่งแฟนๆ สามารถโหลดแอปได้ตามลิงก์ที่ https://app.12club.com/r/ukmosji5 เครดิตภาพ ฟุตซอลไทยแลนด์ ฟุตซอลไทยแลนด์ ผู้เข้าชม 2,418 แท็กที่เกี่ยวข้อง Asian Youth Games 2025 ฟุตซอลไทย U16 โต๊ะเล็กช้างศึก U16 เพลินๆกับการติดตามฟุตซอลไทยและสนุกกับการแข่งขันใน AYG 2025 ครับ คิดว่าทีมไทยจะมีความสำเร็จอย่างไรบ้าง มาทักทายกันในกล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ